สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ 3 เหรียญนะคะ ด้านของการงานนะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ ยังแวะเวียนกลับมานะคะ การเงินไม่ขาดนะคะ ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ คำพูดของเรานะคะ เขาเรียกว่าจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะ 7 ดาบนะคะ ระวังจะมีคนเข้ามาหลอกลวง ระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าอาจจะโดนกินแรงนะคะ จากเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะคะ ของสูญของหายนะคะ การโดนลักเล็กขโมยน้อยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาหยิบยืมการเงินก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ มีโอกาสโดนโกงนะคะ ได้ด้วยนะคะ 9 ดาบนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เครียดนะคะ กับปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การงานในวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ อย่างที่เราคิดนะคะ มักจะแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ ระวังไมเกรนนะคะ หลับไม่สนิทนะคะนะหลับหลับตื่นตื่นนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะนะการเงินก็รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ โน่นพังนี่พังนะคะ โน่นเสียนี่เสีย 8 เหรียญนะคะ นะการเงินก็เขาเรียกว่า ยังมีการเม็ดเงินเข้ามานะคะ ยิ่งขยันเราก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ใครที่พักผ่อนน้อยนะคะ ต้องพักผ่อนมากๆนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอนะคะ หรือนะคะจะมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพนะคะ งานอวมงคลนะคะได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะ บางคนนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็จะเป็นคนรักของเรานะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ แอบยักยอกเงิน หรือนะคะ แอบมีคนคุยด้วย แอบมีกิ๊ก แอบมีเขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาแต่เราก็ต้องดูนะคะ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดเรานะคะ เปิดเผยไม่หมดนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 3798 นะคะ 3798 นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะบางคนนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะเกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษานะคะหรือว่าการเงินนะคะบุตรหลานบริวารอาจจะส่งมาให้ก็ได้ด้วยนะคะ4ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอเวลาบ้างนะคะรอจังหวะรอเวลารอโอกาสนะคะเคยหลายๆคนกำลังเรียกว่ารอนะคะบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ10ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเกี่ยวข้องกับความผูกพันในครอบครัวนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะของคนวันจันทร์ระวังเกี่ยวข้องกับ กระดูกนะคะปวดฟันนะคะถอนฟันนะคะฟันคุดนะคะนะปวดฟันนะคะขูดหินปูนพวกนี้บางคนก็เกี่ยวอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคลินิกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักนะคะ รวมทั้งมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารเพิ่มนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข0040นะคะ0040นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ8เหรียญนะคะการเงินนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะบางคนทำงานดึกดื่นมืดค่ำนะคะนะกลางค่ำกลางคืนเข้ากะดึกหรือเปล่านะคะ พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะระวังความดันปวดหัวไมเกรนนะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะ8ดาบ8ดาบเดอะมูนนะคะความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างความว้าวุ่นนะคะนะคิดวกไปวนมานะคะกับสิ่งเก่าๆกับสิ่งเดิมๆนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ การโดน เขาเรียกว่าการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายนะคะนะการโดนว่าร้ายนะคะนะก็เรียกว่าเราอาจจะ บางคนคิดมากคิดเยอะนะคะนะชอบกังวลใจนะคะคำพูดของใครทำให้เราเก็บมาคิดมากคิดเยอะได้ด้วยนะคะเราต้องปล่อยวางนะคะ อัศวินดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ นะเดอะมูนนะคะ ใครที่พักผ่อนน้อยนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะเราต้องพักผ่อนเยอะๆหรือถ้ามีอาการนะคะเกี่ยวข้องกับอาการมึนๆนะคะจอดรถนะคะมีโอกาส นำรถเข้าอู่มีโอกาสอุบัติเหตุนะคะ อัศวินดาบ8ดาบนะคะเดอะมูนก็เรียกว่าการใช้รถใช้ถนนนะคะมีดวงอุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะเราก็ต้องระวังนะคะเรียกว่ามีดวงซ่อมรถนะคะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะได้ด้วย สุขภาพนะคะของคนวันอังคารบางคนก็เกี่ยวข้องกับกระดูกด้วยนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะความดันนะคะวิงเวียนศีรษะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะบางคนคิดมากคิดเยอะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะยังเป็นความรักที่ยังคาราคาซังอยู่นะคะระวังความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะก็เขาเรียกว่ามักจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข8880นะคะ8880นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะคิงไม้เท้านะคะ เจ้าชายไม้เท้าการงานนะคะขยันกระตือรือร้นความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะการสอบการแข่งขันนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะก็จะได้รับข่าวดีบางคนนะคะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะนะใครว่างงานตกงานก็อย่าอยู่เฉยนะคะ10ดาบนะคะสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ระวัง ปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังเกี่ยวข้องกับ กระดูกนะคะบางคนมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่ากินยาหาหมอนะคะบางคนไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลนะคะ1ไม้เท้านะคะ มีดวงเปลี่ยนงานนะคะใครที่ทำอยู่แล้วเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็จะได้งานใหม่นะคะได้ที่ใหม่บางคนยังอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะบางคนซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะความรักนะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักในสายงานนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0001นะคะ0001นะคะ ต่อไปคนวัน พุธ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัส หนึ่งดาบ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะต้องลงมือทำนะคะในช่วงนี้นะคะลำแข้งลำขานะคะในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะต้องลงมือทำนะคะถึงจะสำเร็จนะคะหนึ่งดาบนะคะก็เรียกว่าความสำเร็จบางคนตัดสินใจเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะคะ10เหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะราชินีพระจันทร์นะคะความฝันนะคะความหวังนะคะนะธุรกิจแจมตลาดได้ดีนะคะ โดยเฉพาะประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะเกี่ยวข้องกับ ของสวยๆงามๆนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะก็ ค่อนข้างจะเด่นนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ7ถ้วยความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียมีเข้ามามากมายนะคะแต่ก็ต้องลงมือทำนะคะอย่ามัวแต่ฝันนะคะบางคน ฝันแค่จินตนาการนะคะ เราก็ต้องสามารถที่จะลงมือนะคะทำได้นะคะความสำเร็จก็รออยู่ คุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามบางคนก็ อย่างน้อยๆก็ช้อปปิ้งนะคะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะ ส่วนทางด้านของความรักมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะคนโสด นะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะ เป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยก็ได้นะคะนะปกปิดนะคะยังเขาเรียกว่าปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1027นะคะ1027นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ The World นะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ใครชอบการเสี่ยงดวงนะคะ The World เขาเรียกว่าความสุขนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ มีดวงเดินทางไปในสถานที่สวยงาม บางคนก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ด้านของการงานนะคะ งานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ เขาเรียกว่างาน จะได้รับงาน โครงการใหญ่ๆนะคะสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยขึ้นมานะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะสี่ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจ บางคนเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะ ได้ด้วยนะคะ The Moon นะคะ คนวันศุกร์พักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ ระวังความดันนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ มึนๆงงๆพวกนี้ต้องระวังนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ สามไม้เท้านะคะ การงานนะคะ บางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่าง หรือว่าเข้ากะดึกก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไป คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ บางคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ แต่ คนวันศุกร์ต้องอย่าลืมบวก1ลบ1ตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเฉียดนะคะ เขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ 4ถ้วยนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1483นะคะ1483นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Hierophant นะคะ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ จิตใจดีงามนะคะนะบางคนก็อาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ อยู่กับบ้านหรือนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดนะคะ อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปสวดมนต์ อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือ อยาก อุปสมบทก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ อัศวินถ้วยกัลยาณมิตรจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆเดอะมูนพักผ่อนน้อยนะคะคนวันเสาร์นะคะตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนเยอะๆนะคะ ระวังความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะหรือบางคนก็เรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคิดวกไปวนมากับเรื่องเก่าๆกับเรื่องซ้ำๆนะคะได้ด้วยนะคะ The Moon Hangman นะคะสุขภาพนะคะบางคนเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่หรือเปล่านะคะ หรือนะคะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะคะ นะถ้าใครที่อยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับหมอนัดนะคะตรวจเช็คสุขภาพนะคะ ก็จะไปเจอหมอดีหมอเก่งหมอเฉพาะทางเรียกว่าจะรู้โรคที่เราเป็นนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะจะไปเจอหมอเก่งหมอที่ จะให้คำก็เรียกว่า บอก เกี่ยวกับสุขภาพของเราได้นะคะเกี่ยวข้องกับ ความ บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารนะคะหรือว่าลำไส้นะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์นะคะปวดหลังได้ด้วยนะคะปวดเข่านะคะพวกนี้นะคะ คุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่24มีเลข5082นะคะ5082นะคะ นี่คือดวงของคนทั้ง7วันก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ